สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพชาแนลนะครับ
มา
วันนี้ก็ได้ถึงโคกหนองนาเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็
ตอนนี้ก็มาช่วยกันก่อน
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ตอนนี้ก็มาช่วยกันก่อน
อ๋อ
ตั้งเสาครับเล่นเสาแล้วตอนนี้
อ๋อขึ้นเสา
เราจะเล่นเสาอีกแล้ว
ตอนนี้ผมก็จะตั้งเสาเนาะเสา เสาไฟ เอาตุบตามแข็งแรงเอาดิทำยังไง ครับผม ตอนนี้จะเอาเสาลงหลุมนะครับนะตอนนี้นะ
ระวังแม่งอด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะลุงก็กำลังจะเอาเสาไฟ
ครับตอนนี้ก็จะเอาเสาไฟฟ้านะครับ เอ ซี เนาะตอนนี้จะลงหลุมครับ
ต้นนะ
หนึ่งสองสามเป็นต้นที่สี่นะครับตรงนี้นะครับผมเนาะว่าทำอะไรกัน
ปังปอน
นะครับ
อืมแล้วหมุนเอา
เอายัง
อ่ะ
อ๋อ
นะ
งงนก
ไปหลายคนผู้ชาย
หนึ่งสอง
ไปหลังไม่ดีไม่ต้องเด้อ ไปหลังไม่ดีไม่ต้องฝืนเด้ออย่ามาเข้ามาเด้อ
หนึ่งสอง
อ่า
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะฝั่งนู้นมีคนเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ ยับเข้ามาอีก หนึ่งสอง
นะ
เอายัง ไปสลับไปข้างหน้าเอาอีก
ดัน
เอาหนึ่งสองเออหนึ่งสองหนึ่งสองสอง
อ่า
สอง
หนึ่งสอง
สองมือนกสองมือ
หนึ่งสอง
อ่าเสาที่สี่ในซีนี้ตอนนี้ก็ ลงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มือปรับแล้วก็ถมดินนะ เอ ซี ตอนนี้นะครับ
เบานิดเดียว
เชือกเชือก
จะหนักเยอะ
เชือกเชือก
เอาเอา ได้ยังมาเสามาเอาเสามาเชือกมา เอาเอา
เชือกอยู่ไหนอ่ะ
เอาโกยโกยดินลง
โอ้พี่หน่อยเพิ่ง เอาเอาเอาแล้วบ่
เอาพ่อมาถังสนอกกัน เป็นยี่บ่สนอกนั่น จับไปเด้อโอ้ยอย่าจับมือเดียวเด้อย่าทำเป็นกลัวเอาแรงๆ
ตอนนี้คุณหนุ่มครับช่วยกันนะครับ หมุนเสาไฟนะครับให้ตรง
ตามไหวเปล่าตามอ่ะ
นะครับ
เอาไม่ไหวก็อย่าฝืนเด้ออย่าให้บนโอนโอยทีหลังเด้อไม่เอาเด้อ ทีเขาด่าเขาว่าเราเด้อ ไม่ไหวทำไมถึงทำอีกแล้ว ทำไมลุงปล่อยเขาทำอีกแล้ว
น้ำหน้าเขาว่านั่นเลย
ยูทูบเบอร์นะท่านใดที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะก็มาถึงยกเคสนี้ก็เลยนะ
ของอีสานแทนยังอีกแล้ว
ก็เกิดอาการมามันก็จะ
แต่ละหัวหน้าเล้งใช่ละ
ก้าวเล่นกัน
นกกระเบิดใครไปใช่ละ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
ไปโหลดคลิปนะแม่ไปใช่แล้ว
พอดีลงมาแล้วลุง พี่อนุวัฒน์อยู่อยู่ พี่อนุวัฒน์
โอเคโอเค
อันสีส้มๆระดับน้ำเอาไปให้เพิ่นเลย
นี่เหลือเอ่อเสาที่สี่นะคะเดี๋ยวก็จะมีเสาที่ห้าอยู่ตรงต้นไม้
โอ้ยพุ่งสี่เขาไปใส่ปะ
ที่นั่งกินข้าวนะ
สี่อ่ะ
ตอนนี้มาการจับระดับน้ำนะครับ เพื่อให้เสานี่เราตรง ได้มาตรฐานเหมือนกันหมดทุกสี่ เสานะ เอ ซี เนาะตัวนี้ก็
น้ำบ่อเลยครับ น้ำมาจากบ่อนี่แหละ น้ำตึงมา นู่นไงตรงต้นติ้วเขาตักขึ้นมาไม่แห้งจริง ก็เลยจะดูดน้ำลงไป นกระวังนะนก
ขุดน้ำบ่อก่อน้ำสร้าง ขุดน้ำบ่อก่อน้ำสร้าง อีโพอีเบะพาเว้า
อีพวกว่าได้เลย
ครับ ตัวนี้ก็มีการหมุนด้วยเรียกว่าเราเรียกขันชะน็อกนะครับ เพื่อว่าการให้ ตรง ได้มาตรฐานนะครับ
อย่ามองตรงๆหินกระเด็นเข้าตาแล้ว
เหมือนกันกับ เสาที่ฝังมาที่ได้แล้วมาครับเนาะ
เขาบ้านเรา
วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเป็นเสาที่สี่นะไอซีนะตัวนี้นะครับ
เตรียมด้ามเขาอยู่นี่ เอาเอาอัดลงพอเพื่อน ไม่น่าสามารถมาอัดลง นี่ป่ะ
ได้ดีลง
ขออภัยนะครับที่บังครับ
ถอยออกมาเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนค้อนเดี๋ยวจะโดนค้อน
เตรียมจกเข้าไปใส่อีกอันหนึ่งนะ
นู่นไงพอฟื้นไปอยู่แล้วนะ
ไปขุดน้ำนะเอามาแล้ว
ณทันใดก็มีรถสายแว้นมา
อืม มาอีกแล้วโอ้โอ้มาถึงนี่เลยเหรอ ว่าจังไดเนาะรถใครมาจังไดเนาะ การหยอกล้อเล่นนะครับไอ้สีเนาะ ตัวนี้น้ำมันอยู่ใน บ่อเสาไฟนะลุงก็ต้องใช้ ตักออกมานะก่อนเนาะแต่น้ำก็เฉาะอยู่
ลุงหันมาทางลุงจิมมี่เลยลุง เร็วเร็วเร็วลุงเร็ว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  โอ้ ลุงชอบแกล้ง
อีกแล้ว
สร้างภาพนะ
ลุงไป
อ่า
พี่ไปสร้างภาพอีกแล้วนะคะนี่
โอ้โหไหลเลยมาไหวสอนได้เด้อ
เอาแล้วเอาแล้วลุงจะไม่ขอใครทำแล้ว
เพื่อนเราเป็นห่วงเดียว
เออซักซีนหัวคอยเด้อ
ลุงพล ลุงพล ทุกคนหน้าตาดี
รู้สึกว่าเสียงจะไปนะแต่ว่าจอบไม่ไป
ลุงพลเวที
เสียงไปแต่จอบไม่ไป
ซุปเปอร์สตาร์
มันไม่ตรงครับ มันไม่ตรงเอามาทางขวาจังหน่อยครับ โอ้เอาหน้าทางนู้นเหรอครับ มาแล้วนะครับนี่มาแล้วนะครับนี่ เอามามอบให้ด้วยความยินดีนะครับ
อันนี้ในรถไถคอยมีแต่สามตัว
เอา
จะได้ครีมล็อก
มันก็มีแค่นี้แล้ว ลุง เอาบัตรจำแล้วเนี่ย
ไปเอาไปขึ้นมาไป
ผมเอาบัตรประชาชนจำไว้เลยนะเนี่ยบัตรจำไว้
ขอบคุณครับพี่อะไรนะ พี่อะไรนะ
หลอดหลอด
หลอดมาแล้ว ถือกล้องให้นะครับ
เอาบรรลุจักเขาเนี่ย เขาต้องเอาบัตรจำไว้ มีกระบอกกันให้เอาบัตรประชาชนไปจับ
ปัจแจเรื่องมันมีสามตัวในรถไถนะ
อ่า
มันได้แต่ครีมล็อก เราไปเบิ่งดูเลยครีมล็อกได้อยู่เบิ่งดู อยู่ในกล่องเก็บเครื่องมือเบิ่งดู
ถ้าเกิดไม่มีเหรอครับคุณลุง
ถ้าเกิดไม่มีก็คือไม่มี แค่นั้นตัวที่เบ้ายังได้เลย
มีแต่ไปแจเรื่อง
ปัจแจเลื่อนมีสามตัวตัวเล็กสอง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ที่นี่ก่อน เอฟ ซี เนาะก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสุภาพชาแนลด้วย เอ ซี เนาะก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอฟ ซี ขอบคุณมากสวัสดีครับ
เจอกันใหม่